หญิงสาวชาวอังกฤษ รับผู้ลี้ภัยสาวชาวยูเครนมาอยู่บ้านด้วยแค่ 10 วันโยนแย่งสามีซะงั้น เรื่องเล่าต่างแดน สวัสดีครับ โทนี่ การ์เน็ตวัย 29 ปี และลอน่าวัย 28 ปี ภรรยา ได้มีโอกาสติดต่อทำความรู้จักกับหญิงสาวชาวยูเครน ผ่านทางโลกโซเชียลมีเดีย ถึงขั้นที่คู่สามีภรรยาเสนอว่าจะให้ที่พักอาศัย ถ้าเธอจะลี้ภัยมาอยู่ที่ประเทศอังกฤษ โดยทั้งคู่ได้ร่วมโครงการของรัฐบาลในการเปิดบ้านต้อนรับผู้ลี้ภัยชาวยูเครน ที่หวังว่าจะหลบลี้หนีภัยจากสงครามจากการรุกรานของรัสเซีย แต่เพียงแค่ 10 วันหลังจากที่หญิงสาวชาวยูเครนมาพักอยู่ที่บ้านกับทั้งคู่ ชีวิตแต่งงานของคู่รักชาวอังกฤษคู่นี้ก็มีปัญหาทันที โดยฝ่ายชายทำงานที่สำนักบริหารสุขภาพ ก็บอกจริงๆว่าตอนแรกเขาเพียงอยากจะทำในสิ่งที่ถูกต้อง และโซเฟียซึ่งเป็นหญิงสาวชาวยูเครนก็เป็นคนแรกที่ติดต่อเข้ามา หลังจากที่ผมไปร่วมกลุ่ม Facebook ที่อาสารับผู้ลี้ภัยมาอาศัยอยู่ด้วย โทนี่ การ์เน็ตได้บอกว่า ปู่ของผมมาจากรัสเซีย มาเริ่มต้นชีวิตใหม่ที่ประเทศอังกฤษเมื่อ 60 ปีก่อน แล้วถ้าไม่ได้รับความช่วยเหลือจากคนอื่น ท่านก็คงไม่ได้ชีวิตใหม่ที่นี่ โดยหญิงสาวชาวยูเครนชื่อว่าโซเฟีย เธอต้องเดินทางมาที่เบอร์ลิน เพื่อขอวีซ่าก่อนที่จะเดินทางมาสนามบินเมืองแมนเชสเตอร์ และย้ายมาอยู่ที่บ้านของโทนี่และลอน่า แต่ทันทีที่ผู้ลี้ภัยสาวชาวยูเครนมาอาศัยอยู่ด้วยกับครอบครัวของสามีภรรยาชาวอังกฤษ ก็เริ่มจะมีปัญหาขึ้นมาทันที โดยโซเฟียเธอยอมรับว่าเธอรู้สึกชื่นชมโทนี่ทันทีที่ได้เห็นหน้า มันเป็น love story ที่เกิดขึ้นอย่างเร็วมาก เธอบอก ฉันรู้สึกว่าหลายๆคนคงมองฉันไม่ดี แต่ฉันก็เห็นว่าโทนี่ไม่มีความสุขเลย สาวยูเครนบอก ส่วนด้านโทนี่ก็ยอมรับว่ามันเริ่มจากความรู้สึกของผมก่อน ที่ทำให้รู้สึกว่าตัวเองต้องตัดสินใจทำสิ่งหนึ่งสิ่งใดที่ใช่ ต้องหาที่อาศัยให้ใครคนหนึ่งให้ได้ ไม่ว่าจะเป็นผู้หญิงหรือผู้ชายก็ตาม แต่สุดท้ายก็กลายมาเป็นโซเฟียที่เข้ามาอยู่ในชีวิตของผม และก็เป็นอะไรที่รู้สึกต้องขอบคุณไปทั้งชีวิต หนุ่มชาวอังกฤษบอกว่าเราจะอยู่ด้วยกันตลอดชีวิตขนาดนั้นเลย โดยทั้งคู่เริ่มสานสัมพันธ์กัน เพราะฝ่ายชายพอจะพูดภาษาสโลวาเกียที่ใกล้เคียงกับภาษายูเครนได้นิดหน่อย ทำให้ทั้งสองสนิทสนมกันอย่างรวดเร็ว ที่สำคัญทั้งสองยังสามารถคุยกันได้โดยที่ภรรยาของฝ่ายชายไม่สามารถรับรู้ถึงความหมายได้เลย โซเฟียกับผมจะนั่งคุยกัน ดื่มกัน ดูรายการทีวีภาษายูเครน บางครั้งหลังจากที่ลอน่าไปนอนแล้ว สุดท้ายทั้งคู่ก็รู้สึกว่าพวกเขาต้องการเวลาที่จะได้อยู่ด้วยกันตามลำพัง จึงเริ่มหาเวลาไปออกกำลังกายด้วยกัน เราพยายามหาข้ออ้างที่ได้ถึงเนื้อถึงตัวกัน ฝ่ายชายยอมรับ ผมรู้สึกทันทีว่ามีอะไรบางอย่างเกิดขึ้น และรู้สึกดี และรู้สึกว่าเธอก็รู้สึกแบบเดียวกัน เราทั้งสองคงไม่สามารถหยุดสิ่งนี้ได้แน่นอน เราทั้งคู่นั่งรถไปยิมด้วยกัน หัวเราะกันตลอดทาง สุดท้ายเรื่องก็แดงขึ้น โดยภรรยาของโทนี่มีปัญหากับโซเฟียอย่างใหญ่โต จนทำให้เธอตัดสินใจออกจากบ้านหลังนั้นไป แต่ในขณะเดียวกันโทนี่ก็ได้ตัดสินใจทำอะไรบางอย่างแบบไม่คาดคิด ผมตัดสินใจบอกลอน่าว่าผมคงปล่อยเธอไปไม่ได้ แล้วอยู่ๆผมก็ตัดสินใจทันทีทันใด เราเก็บของใส่กระเป๋า และย้ายออกไปอยู่บ้านพ่อแม่ของผมด้วยกัน ตอนนี้คู่รักหนุ่มอังกฤษและสาวยูเครนกำลังมองหาที่อยู่ใหม่ เขายอมรับว่ารู้สึกผิดต่อภรรยา แต่ก็ไม่ได้คิดว่าเรื่องทั้งหมดมันจะเป็นแบบนี้ ส่วนเพื่อนของลอน่าบอกว่าเธอเศร้าไปเลย เธอกับโทนี่อยู่กันมา 10 ปี แต่สุดท้ายชีวิตครอบครัว 10 ปี มันก็หายวับไปพริบตา ขอขอบคุณข้อมูลจาก MGR Online สวัสดีครับ หลังจากรับฟังเสร็จแล้ว รายการเรื่องเล่าต่างแดนเป็นยังไงบ้าง คอมเมนต์ใต้คลิปให้ผมหน่อยนะครับ ขอบคุณครับ